Grand Opening พบกันได้ที่ Fresh Mart ลำพูน สาขารอบเมืองใน วันอาทิตย์ที่ 3 พฤษภาคม ถึงวันอังคารที่ 5 พฤษภาคม 2563 นี้เท่านั้น เรามีสินค้าหลากหลายไว้ให้คุณเลือกจับจ่ายในคุณภาพหลากหลายประเภท ผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมายในเครือ CP พร้อมสินค้าราคาพิเศษมากมาย ศูนย์จำหน่าย สินค้า หมู ไข่ ไก่ และผลิตภัณฑ์แช่แข็งที่สดใหม่สะอาดปลอดภัย โปรโมชั่นเปิดร้าน กาแฟมวลชนลด 50% 4 วัน เฉพาะกาแฟเท่านั้น ถ่ายรูป แชร์ เช็คอิน กาแฟมวลชน แถมฟรีถุงผ้า3สไตล์ ซื้อสินค้าครบ 200 บาท แถมฟรีถุงผ้า 3 สไตล์ ไส้กรอกไก่หนังกรอบ SPC 500 กรัม 2 แพ็ค แถมฟรีแพ็ควินเนอร์ 1 แพ็ค ไข่ไก่เบอร์ 3 ลดราคา 4 วัน เหลือ 72 บาท นาทีทอง หมูนุ่มมาสเตอร์เชฟ 1,000 กรัม 2 แพ็ค ลดเหลือแพ็คละ 70 บาท โปรโมชั่นหมูสด หมูบดเกรด A 95 บาท เนื้อแดงสไลด์ 105 บาท สะโพกหมู 110 บาท สันคอ 140 บาท 3 ชั้น 140 บาท โปรโมชั่นไก่สด เนื้ออกล้วน 45 บาท น่องติดสะโพก 53 บาท ปีกเต็ม 70 บาท สะโพกไก่ 55 บาท ปีกบน 73 บาท โปรโมชั่นไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 3 72 บาท โปรโมชั่นกุ้งสด กุ้งขาวสด CP ไซส์ 26 และ 30 ตัว 299 บาท กุ้งขาวสด CP ไซส์ 51 และ 60 ตัว 199 บาท พิเศษ 4 วันเท่านั้นถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สนใจติดต่อโทร 095 371 4305